นะฮะ
ค่ะ ช่วงหน้าค่ะ
ครับ
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าถูกพบเป็นศพอยู่ในวัดที่จังหวัดสงขลาสภาพศพเนี่ยนะคะที่หัวมีรู
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
ที่คอมีผ้าขาวม้ารัดอยู่
ครับ
และสภาพเหมือนถูกลากศพเข้าไปกองอยู่ในวัดมีผ้าไวนิลปิดอยู่ด้วยเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้หลายคนบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าเขาทำร้ายตัวเองหรือเปล่าแต่ดูไปดูมาแล้วมันไม่น่าใช่เพราะมีการลากศพเกิดขึ้นด้วยช่วงหน้ามาดูพร้อมกันนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
เมื่อคุณช็อปสิ่งที่ชอบที่ Lazada คุณกำลังเพิ่มสีสันให้ชีวิต ช็อปสิ่งที่ชอบ เพิ่มสิ่งที่ใช่ให้ชีวิต
เปลี่ยนทุกเส้นทางของคุณให้เร้าใจกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยี e-power ใหม่ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประสบการณ์ใหม่ คันนี้ใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา สองสี่ ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
เนี่ยนะคาโบนาร่า
สำยังบูดาคาโบนาร่าที่มีซอสเกาหลีเผ็ดซีดหอมชีส ครีมมีเข้าเส้นไม่เลี่ยนอร่อยฉีกวงการคาโบนาร่าสำยังบูดาคาโบนาร่าและครีมมี่คาโบนาร่า
โปรโมชั่นถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น
แซลมอนจากนอร์เวย์ เติบโตอย่างช้าๆในน้ำที่ใสสะอาดและเย็นเฉียบ สัมผัสละมุน รสชาติที่อร่อย มอบความลงตัว ในทุกมื้ออาหาร แซลมอนจากนอร์เวย์
นี่คือไก่จ้อห้าดาวที่ เนื้อแน่น อร่อยเน้นเน้น
เน้นที่หน้าผมได้ไหมครับพี่
ได้
ห้าดาวช่วยลดค่าครองชีพไก่จ้อแค่ไม้ละยี่สิบบาทวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับน้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
New Fortuner Leader สัญลักษณ์ใหม่แห่งความสำเร็จ สำหรับผู้นำที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณกับ Fortuner Leader Generation ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
ใหม่ ดาวนี่ โดดเด่น สะกดทุกสายตาทุกที่ ด้วยเทคโนโลยีน้ำหอม Perfume Pearl ใหม่ ดาวนี่ Passion ความหอมตราตรึงใจติดทนนาน ใหม่ เพิ่มปริมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใครๆก็เลือกดีน่า เราเลือกดีน่างาดำ นมถั่วเหลืองบวกงาดำ ดีน่ามีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระสองเท่าจากสูตรเดิม เลือกสิ่งดีๆในแบบคุณ ดื่มดีน่า
ไมบาซินโอทีซีมินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา สองสี่ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาครีซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใครจะไปคิดว่าจากคนที่เคยดูแลครอบครัว จะกลายเป็นคนที่ครอบครัวต้องมาดูแลซะเอง
ใครจะไปคิดว่าร้านที่เราสร้างมันมาทั้งชีวิตนะจะล้มลงไป
หมอพบลิ่มเลือด
ในวันที่เจอโรคร้าย
ใครจะไปคิดว่าสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้ว มันจะกลับมาทำร้ายเราซ้ำสอง
ไม่มีใครรู้ว่า ชีวิตนี้เราต้องเจอโรคร้ายๆกันอีกกี่ครั้ง นี่จึงเป็นครั้งแรกที่ เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ มอบความคุ้มครองโรคร้ายแรงต่างกลุ่มโรคได้รวมสูงสุดถึง สิบเอ็ด ครั้ง สำหรับ สาม โรคร้ายแรงที่พบบ่อย เราให้คุณเคลมซ้ำได้ คุณจะได้ผลประโยชน์รวมสูงสุด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะเจอโรคร้ายๆอีกกี่ครั้ง เราก็พร้อมจะช่วยให้คุณกลับมาลุกขึ้นสู้ได้ทุกครั้ง เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ โรคร้ายเจอจ่ายหลายจบ โทร หนึ่งห้าแปดหนึ่ง
แน่ใจว่าผมยาวจริงเหรอ ส่วนแตกปลายไม่นับนะ แพนทีนสูตรสำหรับผมยาว มีโปรวิตามิน เข้าช่วยบำรุงผมแตกปลาย ดูแข็งแรงคูณสาม กับแพนทีน
ฝ้าแดดจุดด่างดำหายาก ใหม่ นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ Treatment Serum ทรงพลังกว่า สิบ เท่า ช่วยลดฝ้าแดดจุดดำ เห็นผลจริงใน สี่ สัปดาห์ ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินถึง สามสิบ กันยายนนี้
ครั้งแรกของผ้าอ้อมมามิโปโกะลดอุณหภูมิได้ สอง องศา ใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้ สอง องศา ไม่อับชื้น ไม่พับผิวก็สบาย มามิโปโกะแห้งสบายไม่ซึมใหม่ Premium Extra Dry
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตทุกจุดหมายมีความหมายมากกว่าเดิม เคาน์เตอร์เพนพลัสเจลสูตรร้อนสำหรับบรรเทาปวดและอักเสบเนื่องจากข้อเสื่อมปวดข้อข้อเสื่อมปวดข้อใช้เคาน์เตอร์เพนพลัสอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย คาราบาวแดงใหม่มีวิตามิน บี สิบสอง สี่เท่าสิบบาทเหมือนเดิม
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะมันมีเรื่องราวที่เขาบอกว่าคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจะปล้นวัด
ครับ อืม